ย่อลงแรงกว่านี้นะคะ แต่พออยู่แบบ
อืม
sideway แบบนี้เรารอเรารอสัญญาณตรงไหน พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ค่ะ คุณรองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณรองยังเป็น sideway
ก็ตัวของ SET Index นะครับ มันมีเส้นแนวโน้มขาขึ้นระยะสั้นนะครับ ในภาพ สิบห้า นาทีนะครับ ใน time frame สิบห้า นาทีเนี่ยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบนะครับ
เดี๋ยวคุณลองแชร์แชร์กราฟไหม
อ๋อ พอดีผมไม่สะดวกครับโทษทีนะค
อ่าได้
โอเคงั้นไม่
รับผมอ่า
ได้
เดี๋ยวพี่ทำให้
ครับผม ขอบคุณครับ
ใน time frame สิบห้า นาทีนะ
อืม
ใช่ครับ
โอเค
ครับ ครับ
เชิญต่อเลยค่ะกราฟมาแล้วค่ะ
ครับมันจะ มันจะมี เอ่อ เรียกว่า up trend line นะครับ อยู่นะครับ ซึ่ง เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ นะครับ SET Index เนี่ย ไม่หลุดดูดี แล้วก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับ ลุ้นทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ถ้าเบรกได้เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ ประเด็นเรื่องของ
อืม
เอ่อ สงครามการค้าเรื่องของภาษีเนี่ยนะครับ เอ่อ เราคิดว่าตลาดเนี่ยนะครับ เหมือนจะลุ้นนะครับว่าอาจจะดีลกันได้นะครับ แล้วก็ในแง่ของตัว เอ่อ เรื่องของการเจรจาเนี่ย ในมุมมองผมนะครับ ผมคิดว่าคือถ้าจบเร็วเนี่ย มันเหมือนเรายอมอะครับ มันก็ต้องดิ้นกันบ้างนะ
อืม
มันต้องดิ้นกันบ้างนะครับ แล้วก็การเจรจาเยอะเท่าไหร่ได้ประโยชน์กับคนในประเทศไทยนะครับ ผมคิดว่าภาพนั้นเนี่ยนะครับ มัน มันกำลังเกิดขึ้นอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะ เอ๊ะ ทำไมคนอื่นเขาดีลได้แล้ว คือ detail เนี่ยมันเยอะ แล้วเราก็เป็นในเรื่องของทางผ่านนะครับ ของสินค้าจีนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการพูดคุยในหลายๆประเด็น แล้วก็หลายๆสินค้านะครับ ซึ่งมันก็มีทั้งสินค้าที่จะได้รับผลกระทบในทางบวกกับเรื่องของบางธุรกิจที่ได้ผลกระทบในทางลบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิด
อืม
อืม
ว่าดีที่สุดเลยคือเชื่อมั่นนะครับ <laughs> ว่า ยิ่งเจรจานานนะครับ ภาพเนี่ยดูดีนะครับ ในมุมมองผมครับผม
ยิ่งเจรจานาน ภาพยิ่งดูดี
ใช่
คุณลองแต่คุณทำเขาบอกเขาไม่เลื่อนแล้วนะหนึ่งสิงหานี้แน่นอน
ใช่ครับ
เชื่อได้เปล่า
เอา ก็ ก็เชื่อได้ เชื่อได้ว่าหนึ่งสิงหาไม่เลื่อน แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ final ว่าโอ้วันที่เก้า เอ่อ วันนี้เลยมัน deadline นี่ครับ
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งสิงหามันก็ยังมีในเรื่องของการพูดคุย ซึ่งถ้ามันไม่ทันจริง มันก็ต้องเปิดนะครับ ถ้าเขาไม่ยอมเลยนะครับ ใน ในประเด็นตรงนี้ แต่คิดว่าพอมันเจรจาแล้วก็มีในเรื่องของไทม์ไลน์เนี่ยที่ยังยืดออกไปอีก ก็ ก็ ก็ดีครับ ก็ดีนะในมุมมองผมครับ
คุณลองแต่ตลาดไม่ชอบความอึมครึมนะ
ตลาดไม่ชอบไม่เป็นไรครับ เพราะว่าตลาดเนี่ยมันต้องลุ้นนะครับว่า เอ่อ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือตอนเนี้ยคนน่ะมองในแง่ลบว่า เอ้ย ทำไมเจรจาไม่ได้ คนอื่นเขาปิดดีลไปแล้ว คือถ้าปิด
อืม
อืม
ถ้าปิดดีลเร็วได้เนี่ย เรายอมเขาหรือเปล่านะครับคือเราเปิดหมดเลยมันก็ก็ได้อะครับแต่บางสินค้าบางธุรกิจหรือว่าบางเอ่อเรียกว่าในเรื่องของตัวอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับมันเปิดไม่ได้อะครับในบางเรื่อง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องพูดคุยในรายละเอียดหรือว่าในเรื่องของอัตราพิกัดภาษีนะครับว่าเราจะลดตรงนี้อ่าแล้วก็ในสหรัฐเนี่ยนะครับถ้าจะขึ้นก็ขึ้นในระดับที่เอ่อเรียกว่าพอรับได้นะครับหรือว่าสินค้าทางผ่านจริงเนี่ยนะครับในเรื่องของตัวสินค้าจีนเนี่ยที่เป็นทางผ่านเนี่ยก็อาจจะใช้ระดับเดียวกับเวียดนามผมคิดว่ามันไม่ได้เสียเปรียบเยอะหรอกครับเพียงแต่ว่าประเด็นตรงนี้เนี่ยพอยังดีลไม่ได้หรือว่ายังไม่
ค่ะ อ่า
final เนี่ยมันเลยมีแรงกดดันค่อนข้างมากแล้วเขาได้เปรียบตรงอะไรสหรัฐเขาก็รู้ว่ารัฐบาลรักษาการเราเนี่ย
อืม
เจรจายากนะครับเราก็บี้ต่อไปนะครับบี้ต่อไปสำหรับในฝั่งของสหรัฐครับผม
ค่ะ คุณรองกำลังจะบอกว่าตลาดอ่ะ ให้น้ำหนักบวกกับการที่เรายืนยันที่เราจะเจรจาโดยที่เราไม่ยอม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทุกรายการถูกไหม
อ่ะใช่ดีกว่าดีกว่าดีกว่าใช่ครับใช่ครับ
อืม เราก็เลยได้เห็นสภาพของตลาดที่ไม่ได้ลงแรง แล้วก็พยายามที่ยังยังคงจะรักษาฐานตรงแถวนี้อยู่นะคะ
ใช่ ใช่ ใช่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  ใช่
อืม
กับกับกับอีกประเด็นหนึ่งคือทำใจแล้วนะครับทำใจไประดับหนึ่งแล้วว่ายังไงก็โดนระดับสูงแน่นะครับเลย
อืม
อืม
เห็นการฟื้นแล้วก็การดีดกลับครับผม
อืม
อืมโอเค
อ่ะ งั้นมาดูตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Future บ้าง พอตลาดเริ่มที่จะนิ่ง
ค่ะ
กลยุทธ์เราทำไงดีคะ
ครับ ก็ผมคิดว่ามันต้องลองนะครับสำหรับเอ่อเรียกว่าการดีดกลับแล้วก็การเอ่อ sideway นะครับแต่ว่าเอ่ออยากให้ตัวของเอ่อ เอส ห้าสิบ นะครับ ยู สองห้า เนี่ยนะครับขยับขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย เอ่อแนวรับที่ หนึ่งพันสิบ เอ่อโทษครับ เจ็ดหนึ่งศูนย์ ของตัว เอส ห้าสิบ ยู สองห้า เนี่ยมันไม่ควรหลุดนะครับเพราะว่าถ้าหลุดเนี่ยมันจะย่อลึกลงไปที่โซนบริเวณเจ็ดร้อยนะครับหรือหกเก้าห้านะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
ในโซนที่จะลุ้นในแง่ของการ Open Long นะครับเอ่อรอให้กลับขึ้นมายืนเหนือเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับเหนือเจ็ดหนึ่งเจ็ดให้ได้ก่อนภาพจะดูดีขึ้นแล้วก็ถ้าขึ้นต่อแล้วทะลุเจ็ดสองห้า
อืม
Open Long เพิ่มนะครับแนวต้านสำคัญจะอยู่ที่เจ็ดสี่ศูนย์ครับผม
อ
อ๋อ แสดงว่าคุณ
ืม
คุณรองจากที่ จากที่เล่าให้เราฟังนะ คุณลองมองเป็นด้านบวก
ตลาดตลาดมันมองบวกครับเราก็เลยเออเหมือนจะเชื่อนะว่าเออพอมันประคองตัวได้แล้วก็ยังไม่หลุดแนวรับสำคัญที่
เออ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ อะครับมันก็เลยให้ภาพค่อนข้างดีครับผม
อ่าถือว่าดูดี
ค่ะ งั้นช่วงนี้เราอาจจะต้องยังไม่ได้ action อะไรนะคะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงกลางๆพอดี อ่ะ เดี๋ยวรอ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องให้มันยืนเอ่อเรียกว่ากลับขึ้นไปนะครับสวยๆหน่อยหรือลงมาที่แนวรับสำคัญแล้วเสี่ยง Open Long นะครับถ้า
อืม
อืม
จะลองที่ เจ็ ดหนึ่งศูนย์ เนี่ยนะครับ หลุด เจ็ดศูนย์แปด อ่า stop loss นะครับ เพราะว่ามันจะถอยลงไปที่โซนบริเวณ เจ็ดร้อย คือรอบเนี้ยกรอบของการเคลื่อนไหวมันจะไม่กว้างมากนะครับ เพราะฉะนั้นในแง่ของเอ่อจังหวะแล้วก็ในแง่ของตัวแนวรับแนวต้านเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของการ cut loss แต่ว่าจะ cut loss ในระดับที่ไม่เยอะมากนะครับ ประมาณ สาม จุดถึงไม่เกิน ห้า จุดนะครับ ตรงนั้นเนี่ยน่าจะพอรับได้สำหรับในแง่ของการเก็งกำไรครับผม
ค่ะ คุณลองถ้า
ค่ะ
ที เอฟ เอ ยังไม่ได้เปิด position ใช้ option ได้ไหม
ครับ เอ่อ option เนี่ยเนื่องจากตอนเนี้ยไอตัวของภาพตลาดเนี่ยมันเหมือนกับเอ่อความผันผวนมันลดลงนะครับ ซึ่งถ้าความผันผวนมันลดลงเนี่ยกลยุทธ์ที่สามารถใช้ได้ก็คือการ short ทั้ง call แล้วก็ short ทั้ง put นะครับ ก็คือการ short straddle นะครับในตัวของเอ่อ ซี เจ็ดสองศูนย์ แล้วก็ short put นะครับ พี เจ็ดสองศูนย์ นะครับ เพราะว่าจะได้ในตัวของพรีเมียมนะครับมาเป็นส่วนต่าง แล้วก็ถ้าตัวของเอ่อ เอส ห้าสิบ ยู สองห้า เนี่ยมันถอยลึกลงไปต่ำกว่าระดับ เจ็ดร้อย อ่ะ ตรงนั้นเนี่ยค่อย Open Long นะครับ เพื่อลุ้นการดีดกลับที่แนวรับสำคัญครับผม
อือฮึ
อ่ะก็อันนี้เผื่อเผื่อไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะใช้ตัวของ option นะคะ
ค่ะ
มามาดูที่ทองคำบ้างค่ะ
ครับผมใช่ครับ ครับ เอ่อ ในฝั่งของตัวทองคำ เอ่อ หลุดแนวรับที่ สามพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็เสี่ยงลงต่อนะครับ สำหรับตัวของสปอตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าราคาทองคำรอบนี้เนี่ยดูไม่ดีนะครับ เพราะว่าภาพใหญ่คือมัน sideway นะครับมา แล้วก็พอหลุดแนวรับสำคัญเนี่ยมันเสี่ยงลงต่อ แล้วมันเป็นการลงที่ เอ่อ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ลงใหญ่เพราะอะไร เพราะรอบที่แล้วในช่วงที่ผ่านมามันขึ้นใหญ่มา มันขึ้นมายาวนาน เพราะฉะนั้นในแง่ของการปรับฐานมองแนวรับที่ สามพันสองร้อยแปดสิบ ก่อนนะครับ สำหรับในตัวของทองคำครับ
อือฮึขอดูไอ้
ถ้า เออ
detail นิดนึงค่ะตอนนี้ส่วนของทองคำเองยังเป็นเรียกว่ามันมันยังน่าลงทุนอยู่ไหมคะสำหรับพี่ลอง
หน้า short ครับ
อืมยังน่า short
หน้า
คุณ
อยู่
short ระยะสั้นหน้า short ครับ แล้วก็รอเอ่อ สามพัน นะครับ หรือ สองพันเก้าร้อย ค่อยกลับเข้าไป open long แถวๆนั้น หรือว่าซื้อเก็บครับ
เดี๋ยวคุณลองทำไมรอบนี้ถึงคิดว่า
อื ม
สามพัน จะหลุดล่ะ
คือตัวของเอ่อ sentiment ในแง่ของตัวดอลลาร์เนี่ยมันเหมือนจะพยายามกลับมาแข็งค่านะครับ แล้วก็ประเด็นในเรื่องของภาพในระยะสั้นเนี่ยคือตัวของยูโรเทียบดอลลาร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยฉายภาพ มันเริ่มมีเรียกว่าจุดกลับตัวเล็กๆเกิดขึ้นที่แนวต้านสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะสั้นเลยมองว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะย่อหรือว่าถอยแรงได้นะครับสำหรับรอบนี้ครับ
อ่าค่ะ
อืม
ขอดูดอลลาร์บาทหน่อยสิคะ
อ่าในฝั่งของตัวดอลลาร์บาทนะครับ ตัวของค่าเงินบาทเนี่ยเหมือนยังเอ่อเรียกว่าการฟื้นตัวหรือการดีดกลับเนี่ยเอ่อมันจะมีแนวต้านอยู่ที่โซนบริเวณ สาม สองจุดเจ็ด กับ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ แล้วก็ในตัวของแนวรับนะครับที่กำลังทดสอบอยู่ในช่วงนี้เนี่ยนะครับ ก็เอ่อเรียกว่ายังเป็นภาพของการ sideway นะครับ แนวรับในตัวของ spot ก็คือ สามสิบสองจุดสาม นะครับบาทต่อดอลลาร์สหรัฐตรงนั้นเนี่ยเราคิดว่าน่าจะประคองอยู่
อืม
แล้วก็ลุ้นบาทเนี่ยอาจจะมีการอ่อนค่ากลับขึ้นไป เพราะว่าเรื่องของประเด็นในแง่ของการเจรจาระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยคือเราเสียเปรียบครับ เพราะฉะนั้นบาทมันเลยไม่น่าจะแข็งนะครับ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐครับผม
อืมค่ะได้ค่ะคุณรองวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
อืม ขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ